และที่จังหวัดยะลานะคะก็มีการจัดคอนเสิร์ตออเคสตราเยาวชนนะคะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของแม่ของแผ่นดินค่ะ ชาวยะลานะคะได้ร่วมกันในการถ่ายทอดความจงรักภักดีผ่านเสียงดนตรีโดยการจัดคอนเสิร์ตถวายความอาลัยสายใยรักแห่งแผ่นดินทัศถิตในดวงใจนิรันดร์สะท้อนพลังรักและความสามัคคีในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ ชาวจังหวัดยะลาและพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกันในการถ่ายทอดความจงรักภักดีผ่านเสียงดนตรีในคอนเสิร์ตถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายใต้ชื่อสายใยรักแห่งแผ่นดินทัศถิตในดวงใจนิรันดร์โดยการบรรเลงของวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลาเพื่อแสดงพลังความรักความจงรักภักดีและความสามัคคีของคนในสังคมพหุวัฒนธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นการแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดพร้อมทั้งเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ประชาชนต่างศาสนาและวัฒนธรรมได้มาร่วมกันแสดงพลังแห่งความรักและความสามัคคีอันเป็นรากฐานสำคัญของความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ไฮไลท์ของงานอยู่ที่การบรรเลงบทเพลงจากวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลา ซึ่งเป็นการรวมตัวของนักดนตรีเยาวชนรุ่นปัจจุบันและรุ่นพี่ที่เคยผ่านการฝึกฝนจากสถาบันแห่งนี้ ถ่ายทอดบทเพลงด้วยความตั้งใจและประณีตครับ ด้านนายยุสินจินตภากร รองนายกเทศมนตรีนครยะลากล่าวว่าวงออเคสตราเยาวชนไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่พัฒนาทักษะด้านดนตรีเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งปลูกฝังวินัยความรับผิดชอบ และการอยู่ร่วมกันท่ามกลางความหลากหลายของวัฒนธรรม ทุกบทเพลงที่นำมาบรรเลงในครั้งนี้ถูกถ่ายทอดออกมาด้วยความวิริยะอุตสาหะ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจ และปลูกฝังจิตสำนึกแห่งความกตัญญูให้แก่เด็กและเยาวชน ผ่านเสียงดนตรีที่เชื่อมโยงหัวใจของผู้คนเข้าไว้ด้วยกันอย่างแน่นแฟ้นครับ